ช่วงเวลาต่อจากนี้เราจะเข้าไปสู่โลกของคนตายเพื่อฟังเรื่องเล่าผีในตอนตีสาม สองครั้งสองครา เรื่องผีและวิญญาณนั้นหากใครไม่พบเจอเข้ากับตัวเองก็ยากนักที่จะพูดได้เต็มปากว่าผีมีจริงแต่สำหรับคุณเสกสรรพนักงานรัฐวิสาหกิจซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้เขียนหลังจากที่ได้เผชิญกับอำนาจลี้ลับภายในบ้านหลังหนึ่งขณะเดินทางไปปฏิบัติงานที่จังหวัดสุโขทัยเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่ผ่านมาทำให้เขาเชื่อสนิทโดยปราศจากข้อเคลือบแคลงใดๆว่าโลกนี้มีพลังอำนาจเหนือการพิสูจน์อยู่ไม่น้อย คุณเสกสรรได้เล่าประสบการณ์ของเขาให้ผู้เขียนฟังดังต่อไปนี้ ตอนนั้นผมยังทำงานอยู่ที่สำนักงานใหญ่และได้รับคำสั่งให้ไปตรวจงานที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย ผมกับเพื่อนๆอีกสามคนไปนอนค้างคืนที่บ้านพักหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านไม้ทั้งหลังโดยสำนักงานจัดให้ระหว่างปฏิบัติงานอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ คืนหนึ่งขณะที่เพื่อนร่วมงานพากันหลับหมดแล้วแต่ผมยังไม่ทันได้หลับกำลังเคลิ้มๆท่ามกลางแสงไฟสลัวๆที่เราเปิดทิ้งเอาไว้ดวงหนึ่ง จู่ๆก็เหมือนมีอะไรมากระซิบบอกให้มองไปทางปลายเตียง พอผมมองไปก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเธอสวยมากนั่งอยู่ปลายเตียง เธอนั่งอยู่ตั้งนานผมก็นอนจ้องอยู่อย่างนั้นไม่พูดอะไรทั้งที่จริงๆแล้วผมพยายามที่จะถามเธอเหมือนกันแต่ก็พูดไม่ออกมันเหมือนมีอะไรมาปิดปากเอาไว้ไม่สามารถขยับปากได้นอกจากพยายามจะพูดแล้วผมก็ยังพยายามที่จะลุกขึ้นนั่งแต่ก็ขยับตัวไม่ได้เลยเหมือนกับถูกผีอำ และแล้วร่างของผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหายไปเหมือนในหนังผีไม่มีผิด จากนั้นผมก็เลยผล็อยหลับไป ผมโดนลักษณะนี้ติดต่อกันเป็นเวลาสามคืนผู้หญิงคนนั้นก็มาปรากฏให้เห็นทุกคืนมาในลักษณะเดิมก็คือนั่งยิ้มอยู่ที่ปลายเตียงผมได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้เพื่อนๆในสำนักงานพื้นที่ฟังเพื่อนก็ได้แนะนำให้ไปปรึกษาพระอาจารย์ที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งท่านนั้นนั่งทางในเก่งมากให้ท่านช่วยดูว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครและต้องการอะไร ผมได้รับคำตอบในเวลาต่อมาเธอผู้นั้นเป็นนางตะเคียนเพราะหัวเตียงที่ผมนอนอยู่นั้นที่หัวเตียงจะมีรอยแตกอยู่แห่งหนึ่งกว้างประมาณคืบหนึ่งได้พอเปิดดูก็จะมีกลิ่นวูบออกมาเป็นกลิ่นที่หอมมากซึ่งผมนั้นเคยลองเปิดดู หลวงพ่อท่านบอกให้ผมฟังว่าถ้าหัวเตียงไม้ไม่แตกเขาก็ออกมาไม่ได้หรอกท่านก็เลยแนะนำให้ไปเอาทองเปลวมาสามแผ่นธูปเก้าดอกมาขอขมาเขาและบอกเขาว่ามาขออาศัยอยู่ชั่วคราวไม่ได้มีเจตนามารบกวนแต่อย่างใด ระหว่างเดินทางกลับจากวัดเพื่อนผมที่ไปด้วยกันได้พูดกับเซาทีเล่นทีจริงว่าระวังนะเขาจะขอตามไปอยู่ด้วยตอนนั้นผมกำลังอยู่ในวัยคะนองประเภทปากไวใจเร็วก็เลยพูดตอบไปว่าได้เลยเพื่อนสวยๆอย่างนี้จะปล้ำเป็นเมียซะให้เข็ด จากนั้นมาผมก็ไม่พบการปรากฏตัวของเธอคนนั้นอีกเลยและเมื่อเสร็จงานตามที่ได้รับคำสั่งมาจากส่วนกลางผมกับทีมงานจึงได้เดินทางกลับกรุงเทพ และเมื่อมาถึงบ้านคุณยายผมก็ได้เข้ามารื้อกระเป๋าเสื้อผ้าให้ยายบอกว่าได้กลิ่นหอมๆท่านเลยมาดมที่หัวผมแล้วแกล้งกระเสาว่าสงสัยจะไปติดสาวสุโขทัยมาละสิถึงได้ฉีดน้ำหอมฟุ้งอย่างนี้ซึ่งแม่กับน้าของผมก็ได้กลิ่นเหมือนกันแต่มันก็น่าแปลกมากเพราะตัวผมเองไม่ได้กลิ่นอะไรเลยคนอื่นๆได้กลิ่นกันหมด พอตกกลางคืนผู้หญิงคนนั้นก็ได้เข้ามาในฝันบอกว่าจะมาขออยู่ด้วยผมก็เลยบอกเขาไปในความฝันว่าอยากอยู่ก็ตามใจ แต่เธอก็ได้บอกว่าในห้องนอนของผมมีวิญญาณอีกตนหนึ่งผมก็เลยบอกว่าเข้าไปอยู่ได้เลยผมอนุญาตเธอก็เลยเข้ามาอยู่ได้ และเป็นที่น่าแปลกใจเป็นอย่างมากเพราะหลังจากคืนที่ฝันเห็นเธอแล้วผมก็มักจะพบกับการปรากฏตัวของหญิงสาวคนนั้นอยู่บ่อยๆเธอมาให้พบในลักษณะที่สวยงามและไม่ได้สร้างความผิดปกติน่าหวาดกลัวให้แก่คนในบ้านแต่อย่างใดเลย จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งคนในบ้านได้เดินทางไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัดผมจึงถือโอกาสชวนแฟนมาพักค้างคืนที่บ้านด้วยโดยเรานอนด้วยกันภายในห้องนอนของผม พอตกกลางคืนขณะที่ผมกับแฟนกำลังหลับสนิทกันอยู่ผมก็ต้องตกใจขึ้นมาด้วยอาการสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงแฟนกรีดร้องออกมาดังลั่นราวกับกำลังตกใจอยู่ในความหวาดกลัวอย่างสุดขีดและทันทีที่ลืมตาขึ้นมามองดูว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็ได้พบกับการปรากฏตัวของหญิงสาวในชุดผ้าถุงสีทึบเสื้อสีเหลืองอ่อนผ้าสบายเฉียงยืนจ้องมองมายังเตียงนอนที่ผมกับแฟนนอนอยู่ด้วยสายตาที่ดุดัน ใบหน้าที่เคยสวยหวานของเธอกลับกลายเป็นใบหน้าเขียวคล้ำช้ำเลือดช้ำหนองในตาแดงก่ำและเสื้อผ้าที่ผมเคยเห็นว่าสะอาดตาในทุกครั้งที่เธอปรากฏให้เห็นกลายเป็นเสื้อผ้าเก่าและขาดรุงริงกลิ่นหอมที่ผมเคยสัมผัสเปลี่ยนเป็นกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงจนแทบสำลัก แฟนผมกรีดร้องสุดเสียงหน้าซีดตัวสั่นเพราะความกลัวแล้วในที่สุดเธอก็ได้เป็นลมล้มพับไปปล่อยให้ผมต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณนางตะเคียนสาวผู้นั้นตามลำพังผมพยายามที่จะพูดกับเธอแต่ตอนนั้นก็ไม่สามารถที่จะขยับปากได้เลยจึงได้แต่นั่งตัวสั่นเทาอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งครู่หนึ่งภาพอันสุดแสนน่าขนลุกขนพองก็ค่อยๆเลือนหายไปทั้งที่เธอจ้องมองผมด้วยความโกรธแค้นตลอดเวลา และนี่คือเหตุการณ์สะพรึงขวัญเรื่องแรกที่คุณเสกสรรได้เล่าให้ผู้เขียนฟังและหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเขาก็ไม่ได้พบกับนางตะเคียนสาวผู้นั้นอีกเลยซึ่งเขาเชื่อว่าเธอคงโกรธที่เขาพาแฟนมานอนค้างในห้องด้วยแถมก็ยังมาจู๋จีให้เธอเห็นจึงทำให้เธอโกรธและน้อยใจจนจากไปในที่สุด นอกจากประสบการณ์สยองขวัญในเรื่องดังกล่าวนี้แล้วคุณเสกสรรยังได้เล่าเหตุการณ์ที่ได้เผชิญกับวิญญาณอีกครั้งหนึ่งให้ผู้เขียนเป็นการแถมท้ายด้วยว่า เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตอนนั้นเขาต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดเป็นประจำที่พักแรมก็ต้องอาศัยโรงแรมที่มีราคาค่อนข้างเป็นกันเองเพื่อความสะดวกและประหยัด มีอยู่คืนหนึ่งเขาไปพักค้างแรมที่โรงแรมในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยเป็นโรงแรมห้าชั้นซึ่งเขาก็ได้ห้องที่ติดอยู่กับระเบียงพอดี ในตอนหัวค่ำเขาก็ได้ไปเที่ยวตามประสาหนุ่มโสดจนกระทั่งเที่ยงคืนจะเห็นได้เขาจึงกลับโรงแรมเพื่อนอนพักผ่อนเตรียมไปทำงานในวันรุ่งขึ้นเขาเปิดไฟในห้องไว้พออาบน้ำเสร็จแล้วก็เอนตัวลงนอนพร้อมกับหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านก็ตั้งใจว่าจะทำให้หลับคาหนังสือเป็นปกติวิสัยของเขาก่อนที่จะนอนทุกครั้ง และในขณะที่กำลังเคลิ้มหลับอยู่นั่นเองเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวชาวบ้านใส่ผ้าซิ่นมัดหมี่เสื้อลายดอกสีออกม่วงๆเธอเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ตรงมาที่ปลายเตียงที่เขานอนอยู่พร้อมกับจ้องมองมาที่เขาด้วยสายตาที่ไม่พอใจจากนั้นก็ได้เดินเข้ามาจับเท้าของเขาทั้งสองข้างดึงลงไป เขาอ้าปากตะโกนให้คนช่วยแต่ก็พูดไม่ออกอยากจะถามว่าเธอนั้นเป็นใครแต่ก็ทำได้เพียงอ้าปากค้างอยู่อย่างนั้นเนื่องจากที่เขากระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลย มานอนที่ห้องกูทำไมออกไป หญิงสาวคนนั้นได้พูดราวกับว่าห้องนั้นเป็นห้องของเธอซึ่งเขาอยากจะตอบโต้ก็ทำไม่ได้เพราะพูดไม่ออกตอนนั้นเขายังนอนไม่หลับและมั่นใจว่าเห็นเธอผู้นั้นจริงๆเขาพยายามที่จะรวบรวมสติอยู่นานจากนั้นก็ลุกพรวดขึ้นกระโดดลงจากเตียงวิ่งไปที่ประตูเปิดออกไปแล้ววิ่งลงไปยังชั้นล่างไปหาผู้จัดการเขาเคาะประตูเรียกผู้จัดการจนต้องตื่นขึ้นมาและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังฝ่ายผู้จัดการก็พยายามที่จะทำสีหน้าให้เป็นปกติแล้วพูดปลอบต่างๆนานา และในที่สุดก็ยอมเปลี่ยนห้องพักให้เขาถึงนอนหลับได้กระทั่งเช้าโดยไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกเลยในคืนนั้น ด้วยความสงสัยว่าในห้องที่เขานอนตอนแรกนั้นมันมีอะไรจึงได้ไปถามกับผู้จัดการโรงแรมอีกครั้งหนึ่ง ทีแรกทางผู้จัดการไม่ยอมบอกแต่พอถูกลุกหนักพร้อมกับคาดคั้นเขาผู้จัดการจึงได้บอกความจริงว่าในห้องที่เขานอนอยู่ครั้งแรกนั้นมีผู้หญิงชาวบ้านคนหนึ่งผูกคอตายในห้องน้ำเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเอง คุณเสกสรรบอกว่าเขาอยากจะต่อยหน้าผู้จัดการเสียจริงๆที่เห็นแก่ได้จนลืมไปว่าห้องนั้นมีผี และประสบการณ์ขวัญกระเจิงทั้งสองครานี้ก็เป็นเรื่องจริงที่คุณเสกสรรเพื่อนสนิทของผู้เขียนกล้ายืนยันว่าไม่ได้แต่งเติมหรือเสริมสร้างขึ้นมาแต่อย่างใดซึ่งผู้เขียนก็ยอมรับว่าต้องเชื่อเขาเนื่องจากเพื่อนผู้เขียนคนนี้ไม่ใช่คนที่งมงายไร้สาระเมื่อก่อนเขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีแต่ปัจจุบันคุณเสกสรรก็เชื่อสนิทใจเพราะเหตุการณ์ทั้งสองครั้งที่ได้เจอเจอมานั้นมันชัดเจนเสียจนเจ้าตัวไม่อาจปฏิเสธเป็นอื่นไปได้เลย